มีตัวพี่กายตีเลย
ถึงไม่ถึง
ไม่รู้เมื่อกี้ติดไม้แล้วมันเหมือนมีนูนตามเหยื่อมา
ถึงไม่ถึง
ถึงเนี่ยมาชิดนี่เลย
เดี๋ยวดิ เรียบร้อยอุ้ย
ไม่โดน สายใหญ่ เดี๋ยวนะ ไงทำไมที่บอกเนี่ยตรงนั้นน่ะ นี่ไง
ร้อยครับ
กัดแล้ว เนี่ยตอนแรกที่บอกตรงนี้ที่มันกัดทีอ่ะที่มันไล่อ่ะ
ไปถึงเมื่อไหร่วัดเมื่อนั้นครับ
อุ๊ยเร็ว <laughs> นี่ไงบอกแล้วมันไล่ใช่ไหมล่ะ
ตอนแรกครับ
บดี
ไป
นี่ครับ
ถ่ายรูป นะครับครับ
ใช้เหยื่ออะไร
นู่นเดี๋ยวไป
เหยื่อห่างผิวครับ นี่ปลาของนักกาย นะครับปล่อยครับตัวเล็ก ปล่อยแล้วที่เอาตรงนู้นต่อ กัดดีไม่ต้องไปแล้วทำงานอ่ะ <laughs>
ไอ้เหี้ยต้องไปซื้อของอีก
ที่บอกแล้วว่ามันไล่ แต่ตรงนู้นน่ะไซส์ใหญ่ไซส์สวยนะ กัดแล้วกัดแล้ว นี่ โดนอีกแล้วกับยางสุดตรูด ครับ กับยางสุดตูดสีดำมีคู่ครับ ปลาไม่ระแวงแน่นอนครับเหยื่อ ไซส์เล็กๆครับ ไซส์เล็กๆกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลูกคลื่นเบลเลอร์เลย ตกใจหมดเลย ว้าว โหดจริงๆ โหดจริงๆตัวนี้ โหดจริงๆครับ กบช้างสุดตูด เดี๋ยวมาโชว์ป๋าก่อน ป๋าบอกว่าตัวเลย <laughs> โหดมากครับ ไงป๋า ไม่เอาป๋า ป๋าลงน้ำอยู่ป๋า เอาไว้ไหนป๋า
เอาใส่ไว้ตรงนู้นเลยนะ เอาวะ เอาให้พี่เขาขอให้พี่เขา ขอ แม่เราลงไอ้นั่นเขาจะได้เห็นว่าของเราตัวใหญ่ไอ้ตัวเล็กๆก็อายเขาอย่าไปลงปิดเครื่อง
<laughs>
ใส่นี่เลยใส่ที่หนึ่งเลย หรือว่า
ตื้อนานมากไอพี่ตัวเนี้ย
เนี่ย
กัดผมอยู่หลายทีแล้วตัวเนี้ย
โอ้โห กัดอย่างดีเลยนะ
จุบ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ถ้ามีคู่มันก็ดีนะเนี่ย
<laughs>
ตัวเดียวไม่พอ
ได้ไปแล้วอีก3ตัวเมื่อเช้าตัว2นิ้วเอง
เหรอ
มีตัวเนี้ยตัวใหญ่พี่
เออ ถ้าขนาดนี้สักสองตัวนะสุดยอดเลย หนึ่ง
วิ่งอยู่ยาวเลย วิ่งยังไม่หยุดเลยครับ
อย่าย้ำนะ
ว้าวตัวที่2ของวันนี้ ตัวที่2ของวันนี้
มึงแย่งกูมึงแย่งปลากู
ถามว่านักกายอยากโดนแย่งปลาไหมครับ
มึงแย่งปลากูไอ้สัตว์
เออ อุ้ยใส่ดีหนู นี่ครับ
ยันท้อง
วิ่งยาวๆส่งยันท้อง นี่ดูเหยื่อมิดเลย นี่ครับตัวนี้ตัวที่สองของนาทีครับ ก็ไซส์ใหญ่นะแล้วก็ไซส์ใหญ่ในการได้ไซส์เล็กครับ <laughs> แล้วไป <laughs> นักการโดนขโมยปลา
นาทีขโมยปลา
ก็ผมบอกแล้วครับให้เปลี่ยนเป็นเท็กซัสอะไม่เชื่อ เนี่ยตีผิวน้ำอยู่นั่นนะครับได้ตัวเล็กกับผิวน้ำอะ
คือผลงานของเราวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์
นี่ครับ
กด Subscribe ให้พวกเราสุดตูด THAILAND ด้วยนะครับ
แบบนี้
คือผลงานของเราครับ
แบบไหนครับ
ครับ มีเล็กมีใหญ่ครับผลงาน ฝากช่องด้วยนะครับสุดตูด THAILAND